นะคนที่แบบอายุ 70 80 แล้วเขาก็จำไม่ได้ว่าเดินเข้ามาในห้อง แล้วเขาก็ชะงักไป แล้วก็นึกไม่ออกเข้ามาทำอะไรนึกไม่ออกแล้วก็เดินออกไปสักพักหนึ่งอ๋อนึกขึ้นได้เดินกลับเข้ามาใหม่อันนี้ไม่เป็นไรนะแต่ว่าถ้าเกิดแบบนึกไม่ออกเลยเผลอๆเหมือนแบบเพิ่งตื่นขึ้นมาแล้วแบบฉันอยู่ที่ไหนเหรออะไรอย่างเงี้ยนะแบบฉันมาทำอะไรที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยไม่ใช่นะอันนี้ก็คือแบบอาจจะมีภาวะเรื่องของอัลไซเมอร์ได้นะคะอันนี้ก็คือภาวะความจำเสื่อม สวัสดีค่ะวันนี้เราคุยกันนะเกี่ยวกับในเรื่องของความจำกันบ้างนะคะวันนี้เรามาเช็คกันว่า มันหลงลืมแบบไหนเนาะที่แบบมันเป็นเรื่องปกติหรือว่าลืมแบบไหนที่แบบเฮ้ยแบบเนี้ยเป็นแบบสมองเสื่อมแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาเช็คกันนะจ๊ะโดยปกติแล้วเนาะมันจะมีกิจวัตรประจำวันหรือกิจวัตรประจำเดือนที่เราทำบ่อยๆอยู่แล้วนะอย่างเช่นจ่ายค่าน้ำจ่ายค่าไฟจ่ายค่าบิลโทรศัพท์อะไรที่ทำแบบสักแบบเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคือถ้าเราจะลืมไปบางเดือนเนี่ยมันก็แบบไม่เป็นไรไงแต่ถ้าเกิดว่ามันหายไปจากความทรงจำเลยเรานึกไม่ออกเลยว่ามันมีกิจกรรมนี้อยู่อันเนี้ยมันก็เป็นสัญญาณแล้วเนาะหรือไอ้ที่เจออีกอันนึงสำหรับคนที่แบบอายุ 65 ขึ้นไปก็คือว่ารสมือเปลี่ยนไปสำหรับคนที่แบบทำกับข้าวให้ที่บ้านกินเพราะว่าหลงลืมสูตรอันนี้เป็นสัญญาณอันนึงแล้วก็อันที่2เวลาที่เราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยอันนึงเลยนะไม่ต้อง65จากที่บ้านบางทีเด็กๆก็เป็นรีโมททีวีมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เธอมันมักจะแบบหายตัวไปได้เองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คืออีกอันนึงว่าถ้าเรารู้สึกว่าการใช้ชีวิตประจำวันของเรามันมีปัญหามันได้รับผลกระทบจากแบบเรื่องที่ปกติแล้วเนี่ยเราทำอยู่บ่อยๆนะมันไม่ใช่แค่เรื่องแบบรีโมทหายหรือว่า จะอุ่นกับข้าวต้องแบบเซตไมโครเวฟตั้งอุณหภูมิเท่าไหร่นะอันนี้มันธรรมดาแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่มันซีเรียสนะอันนี้ก็คือเป็นสัญญาณนะคะลืมเส้นทางการเดินทางประจำอย่างเงี้ยนะแล้วอีกอันนึงลืมว่าจอดรถไว้ตรงไหนจ้ะคือถ้าแบบว่ามันเป็นแค่แบบนานๆครั้งครั้งหรือว่าเป็นสถานที่ที่แบบเราไม่ค่อยได้มาที่นี่อันนี้พอเข้าใจได้ว่ามันก็อาจจะมีลืมไปบ้างว่าจอดรถไว้ชั้นไหนแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นที่ที่แบบเราก็จอดอยู่เป็นประจำแล้วเราลืมไออย่างเงี้ยควรที่จะต้องไปเช็คละ ต่อมาหลายๆคนก็จะเจอปัญหายกตัวอย่างกุญแจเมื่อวานเอามาแบบรีบเพราะความรีบก็เลยไม่รู้เอาวางไว้ตรงไหนเข้าใจได้แต่ถ้าเกิดว่าปกติแล้วอ่ะกุญแจก็ใส่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยแหละแต่ว่าลืมบ่อยมากแล้วก็ไม่สามารถที่จะกลับไปหาได้ว่าของที่เราใช้ประจำเนี่ยมันอยู่ตรงไหนแล้วก็แบบเป็นถี่ขึ้นอันนี้ก็เป็นสัญญาณอันนึงที่ว่าจะต้องไปตรวจแล้วว่าเอ้ยเราน่าจะมีปัญหาในเรื่องของความจำนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของสมองแล้วทีนี้อีกอันนึงที่ต้องเช็คลืมวันเวลาหนักกว่านั้นก็คือลืมว่านี่มันฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝนคือถ้าเกิดว่า เราใช้เวลานึกไม่นานอันเนี้ยไม่เป็นไรไม่นับแต่ถ้าเกิดแบบนึกนานนึกยังไงก็นึกไม่ออกเผลอๆไปเอาปฏิทินมาดูไม่รู้จะพลิกหน้าไหนอย่างเงี้ยนะอันเนี้ยใช่แน่ๆคือไม่สามารถที่จะจำได้ว่าวันเดือนไหนฤดูอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือต้องไปเช็คแล้วนะอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงที่เราต้องแบบถ้าไม่สังเกตตัวเองก็ไปสังเกตคนรอบข้างนะคนที่แบบอายุ 70-80 แล้วเขาก็จำไม่ได้ว่าเดินเข้ามาในห้องแล้วเขาก็ชะงักไปแล้วก็นึกไม่ออกเข้ามาทำอะไรนึกไม่ออกแล้วก็เดินออกไปสักพักหนึ่งอ๋อนึกขึ้นได้เดินกลับเข้ามาใหม่อันนี้ไม่เป็นไรนะแต่ว่าถ้าเกิดแบบนึกไม่ออกเลยเผลอๆเหมือนแบบเพิ่งตื่นขึ้นมาแล้วแบบฉันอยู่ที่ไหนเหรออะไรอย่างเงี้ยนะแบบฉันมาทำอะไรที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยไม่ใช่นะอันนี้ก็คือแบบอาจจะมีภาวะเรื่องของอัลไซเมอร์ได้นะคะอันนี้ก็คือภาวะความจำเสื่อมอันนี้อีกอันนึงคือลืมเรื่องของ wording คำพูดคือบางทีเรานึกไม่ออกว่าเราจะพูดอะไรหรือแบบมันติดอยู่ที่ปากเนี่ยฉันแบบฉันนึกไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือสักพักหนึ่งอ๋อนึกออกได้แล้วมันเป็นคำศัพท์ที่แบบยากอันนี้ไม่เป็นไรนะคะถือว่าความจำก็ยังปกติดีอยู่นะคะแต่แค่ไม่ได้ใช้บ่อยแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นคำบางคำที่แบบว่าเราใช้อยู่เป็นประจำนะคะคนที่มีอาการทางสมองเสื่อมเนี่ยเขาก็จะหยิบคำมาใช้ผิดความหมายก็คือพูดคำหนึ่งแต่จะหมายความถึงอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออีกอันหนึ่งก็คือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการพูดและเขียนไม่เป็นคำนะคะแล้วก็จะพูดอะไรเนี่ยก็คือต้องนึกคำพูดพูดไม่ปะติดปะต่อเนี่ยอาจจะเริ่มมีปัญหาในเรื่องของสมองและที่เราจะสังเกตได้เลยคนที่มีปัญหาในเรื่องของความจำที่คิดว่าน่าจะเป็นอัลไซเมอร์หรือภาวะสมองเสื่อมเนี่ยก็คือว่าสิ่งของที่ใช้อย่างเช่นสมมติปากกาอะไรเงี้ยนึกไม่ออกว่าอันนี้เรียกว่าปากกาแล้วก็อีกอันนึงก็คือจำชื่อคนไม่ได้คือถ้าเกิดเพื่อนไม่ได้เจอกันนานมันก็เป็นธรรมดาที่เราจะนึกชื่อเขาไม่ออกอะไรเงี้ยบางทีนึกได้แต่ชื่อพ่ออะไรเงี้ยเนาะแล้วก็อีกอันนึงไม่ได้เป็นอาการหลงลืมนะถ้ามีภาวะในเรื่องของสมองที่มันเริ่มเสื่อมมันจะมีพฤติกรรมอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเขาจะมีพฤติกรรมที่แยกตัวออกจากสังคมก็คืออาจจะเนื่องจากว่าความจำมันแย่มากจนเขานึกไม่ออกแล้วมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องมีคำพูดจำชื่อไม่ได้เพราะฉะนั้นก็คือการที่เราได้ทำกิจกรรมมีสังคมอันนี้มันเป็นสิ่งที่ช่วยได้ทำให้สมองเราเสื่อมช้าลงนะจ๊ะแล้วทีนี้ประเด็นก็คือว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีภาวะสมองเสื่อมจริงๆหรือถ้าเราสงสัยว่าคนที่บ้านเราอ่ะเขามีภาวะสมองเสื่อมเนี่ยเราจะพาเขาไปทำอะไรได้บ้างอย่างแรกนะคะก็คือว่าไปตรวจกับคุณหมอนะที่โรงพยาบาลได้เลยนะคะแล้วเขาก็จะไปให้ทำ memory test ถ้าเกิดว่าเป็นภาวะของสมองเสื่อมจริงๆการใช้ยาก็อาจจะช่วยได้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนึงที่ จะต้องจัดการนะสำหรับคนที่ไม่อยากจะสมองเสื่อมนะคะหนึ่งก็คือว่าลดการอักเสบใดๆในเนื้อสมองของเราซึ่งสาเหตุอันดับหนึ่งของการอักเสบก็คือน้ำตาลอันที่2 stress ใดๆความเครียดทำให้ความจำเสื่อมเร็วจริงไหมจริงตอบเลยนะคะแต่ความเครียดเนี่ยมันมาจากหลายทางโดยเฉพาะความเครียดจากการนอนดึกนอนไม่หลับนอนไม่พอวิธีอันนึงที่ใช้ได้ดีก็คือน้ำมันปลานะมันมี DHA เนาะ DHA มันก็จะไปช่วยลดในเรื่องของภาวะความเสื่อมของสมองชะลอลงแล้วก็ส่วน EPA มันก็จะไปลดในเรื่องของ inflammation นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของ fish oil โอเมก้า 3 ที่มี EPA DHA ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่มันดีกับต่อในเรื่องของการลดการอักเสบแล้วก็ป้องกันในเรื่องของความจำเสื่อมแล้วก็กิจกรรมที่ทำนะคะมันก็จะช่วยทำให้สมองของเรามันเสื่อมช้าลงกิจกรรมกลุ่มเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากต่อมาอย่างที่5ก็คือว่าถ้าอยู่คนเดียวเราก็ต้องฝึกสมองมันจะมีกิจกรรมที่ให้ต้องใช้สมองเช่นอ่านหนังสือเล่นเกมต่อความคิดแก้ปัญหาต่อจิ๊กซอว์อันนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วก็เกมใบ้คำออกกำลังกายแล้วสุดท้ายเรื่องของอาหารการกินอาหารที่ช่วยบำรุงสมองนอกจากตัวโอเมก้า 3 จากน้ำมันปลาก็ยังจะต้องกินไขมันดีโปรตีนแล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอด้วยจ้ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันทุกวันจันทร์อังคารวันพฤหัสนะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะ